ชุมชนวัดไพรที่ใครชมว่าดี เป็นชุมชนยนต์วิถีเชิญเที่ยวที่นี่สุขใจ มีเพื่อนหลายคนโพสต์บอกทางเฟซทางไลน์มีของดีมากหลายช่างตรงกับใจของเรา ปราสาทปู่สวงที่เด่นโชติช่วงงามตา ที่วัดไพรพัฒนา ผู้คนศรัทธามานานเนา
เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 เวลา 9:30 น.ณ วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ กระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมภายใต้โครงการ วัฒนธรรมฟื้นฟูหัวใจ สร้างกำลังใจพี่น้องชายแดนศรีสะเกษ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 เพื่อเยียวยาฟื้นฟูจิตใจ สร้างขวัญกำลังใจผ่านมิติทางศาสนา ความเชื่อ วัฒนธรรม และพิธีกรรมท้องถิ่น โดยนายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมอบหมาย นางสาวชนมนัสรอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส ได้รับความเมตตาจากพระวินัยเมธี เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดป่าศรีสำราญ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระครูโกศลสิกขกิจ เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ธรรมยุตและคณะสงฆ์ประกอบพิธี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย พิธีทางศาสนา พิธีบายศรีสู่ขวัญ และการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น
ธรรมชาติแสนสวย ผู้คนก็รวยน้ำใจ ชุมชนตัวอย่างสร้างแต่สิ่งดีๆ เป็นชุมชนยนต์วิถีเราสามัคคีกันไว้ สร้างสรรค์สิ่งดีคิดดีทำดีพาสุขใจ
ในการนี้นายประหยัดทีลา วัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ นายบัญชาจันนรงค์ นายอำเภอภูสิงห์ รวมทั้งหัวหน้าและผู้แทนหน่วยงานราชการระดับต่างๆ พร้อมพี่น้องประชาชนชาวอำเภอภูสิงห์ร่วมในพิธีทำให้มีขวัญและกำลังใจ ที่จะข้ามผ่านวิกฤตปัญหาที่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนต่อไป
ชุมชนวัดไพรที่ใครชมว่าดี เป็นชุมชนยนต์วิถีเชิญเที่ยวที่นี่สุขใจ มีเพื่อนหลายคนโพสต์บอกทางเฟซทางไลน์มีของดีมากหลายช่างตรงกับใจของเรา